นี่เลย มือถือเรือธงตัวใหม่ของ Samsung นี่คือ Samsung Galaxy Note 20 Ultra และ Samsung Galaxy Note 20 สำหรับเครื่องนี้จะเป็น Samsung Galaxy Note 20 ค่ะ น่าจะถูกใจคนที่ไม่ชอบหน้าจอแบบโค้งนะคะ เพราะว่าจอรุ่นนี้เนี่ยจะเป็น Infinity O Display หน้าจอเขาเนี่ยจะเป็นแบบแบนราบไม่โค้งแบบรุ่นก่อนแล้ว Samsung Galaxy Note 20 ใช้ CPU Exynos 990 RAM 8 GB ROM 256 GB แบตเตอรี่ 4,300 มิลลิแอมป์ค่ะ Note 20 มีกล้องมาให้ 3 ตัว มีกล้องหลักความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล แล้วก็ Tele อยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลค่ะ เครื่องนี้จะเป็น Galaxy Note 20 Ultra นะคะ ขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ 6.9 นิ้ว ซึ่งมีขนาดที่ใหญ่กว่า Note 10 Plus ที่มีขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.8 นิ้วค่ะ กล้องหน้านะคะจะมีความละเอียดอยู่ที่ 10 ล้านพิกเซล และรูกล้องหน้าเขาเนี่ยจะมีขนาดที่เล็กกว่า Note 20 ค่ะ สีก็จะมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 สีนะคะ จะมีสี Mystic Bronze แล้วก็สี Black ค่ะ CPU Note 20 Ultra ก็เหมือนกับของ Note 20 เลยค่ะ Octa Core Exynos 990 ความจุเนี่ยมีให้เลือกด้วยกันหลายแบบเลย แบบ 4G ก็จะมีเป็น RAM 8 ROM 256 แล้วก็ RAM 8 ROM 512 ส่วนแบบ 5G ก็จะเป็น RAM 12 ROM 256 แล้วก็ RAM 12 ROM 512 ค่ะ ส่วนแบตเตอรี่ Note 20 Ultra อยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์ค่ะ กล้องหลังของ Note 20 Ultra จะมีด้วยกัน 3 ตัวเหมือนของ Note 20 เลย แต่ว่าความละเอียดเนี่ยจะแตกต่างกันนะ Note 20 Ultra กล้องหลักความละเอียดอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล กล้อง Tele 12 ล้านพิกเซล แล้วก็จะมี Laser AF Sensor มาให้ด้วยค่ะ แล้วก็ความนูนของ Note 20 Ultra เนี่ย ในส่วนของกล้องเนี่ยจะมีความนูนที่มากกว่า Note 20 ค่ะ Note 20 และ Note 20 Ultra ช่องใส่ปากกา S Pen จะย้ายมาอยู่ทางด้านซ้ายนะคะ คนที่ถนัดซ้ายเนี่ยน่าจะชอบกันเลย ถาดใส่ซิมการ์ด 1 ช่องรองรับนาโนซิม และอีก 1 ช่องเป็น Hybrid Slot รองรับทั้งนาโนซิมและ Micro SD ส่วน Note 20 ธรรมดาเนี่ยเพิ่ม Micro SD การ์ดไม่ได้นะ ฟีเจอร์ Wireless DeX มือถือ Samsung Galaxy รุ่นก่อนๆ จะต้องใช้งานด้วยการเชื่อมต่อผ่านพอร์ต HDMI เพื่อแสดงผลบนหน้าจอ แต่สำหรับ Samsung Galaxy Note 20 และ Note 20 Ultra มาคราวนี้สามารถเชื่อมต่อแบบไร้สายโดยยิงภาพโหมด DeX ขึ้นไปบนหน้าจอได้เลย แล้วยังใช้หน้าจอ Note 20 เป็น Touchpad เพื่อควบคุมเมาส์บนหน้าจอได้อีกด้วย และก็ยังใช้งาน Duo Mode โดยแยกกันทำงานออกเป็น 2 หน้าจอได้อย่างอิสระ มาในส่วนของฟีเจอร์เจ้าปากกา S Pen ที่ฟ้าชอบมาก ๆ เลยคือ AI Neat Note เวลาที่จดโน้ตเอียงๆเนี่ย แค่คลิกเดียวเท่านั้น เขาก็จะปรับให้การเขียนของเราเนี่ยตรงขึ้นเลย ฟีเจอร์เด็ด ๆ ของ S Pen เลยคือ Audio Bookmark ซึ่งเราสามารถอัดเสียงไปพร้อมๆกับจดโน้ตได้ เวลาเราเปิดโน้ตขึ้นมาดู ได้ยินเสียงที่เราอัดไว้เนี่ย ตรงไหนที่เราจดโน้ตตาม ข้อความก็จะเด้งขึ้นมา ว้าว มาในส่วนของโปรโมชั่น Samsung Galaxy Note 20 และ Note 20 Ultra จะมีโปรโมชั่นเด็ดๆ อะไรน่าสนใจนะ เดี๋ยวเราไปถามน้องแนนกันเลยค่ะ
สำหรับลูกค้าปัจจุบันที่ใช้งาน AIS อยู่แล้วอะค่ะ จะได้รับส่วนลด Note 20 ธรรมดาอยู่ที่ 18,500 นะคะ ส่วนเป็น Note 20 Ultra จะลดได้สูงสุดอยู่ที่ 21,500 บาทค่ะ ในส่วนของลูกค้าที่มีเบอร์เติมเงินของ AIS นะคะ สามารถเปลี่ยนมาเป็นรายเดือนได้ หรือไม่ก็เป็นเปิดเบอร์ใหม่สำหรับลูกค้าที่ว่าไม่มีเบอร์ของ AIS ที่ใช้งานอยู่แล้วค่ะ ถ้าเป็นตัว Note 20 ธรรมดาจะลดได้สูงสุดอยู่ที่ 17,000 บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นตัว Note 20 Ultra จะลดได้สูงสุดอยู่ที่ 18,500 บาทค่ะ ส่วนในโปรโมชั่นตัวนี้จะเป็นโปรโมชั่นที่ว่าเป็น Pre-booking นะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่ว่าจะมาซื้อหน้าช็อปก็สามารถมาติดตาม หรือว่าสามารถมาติดต่อสอบถามได้ที่ช็อปนะคะ
สำหรับใครที่สนใจจะซื้อ Note 20 แล้วก็ Note 20 Ultra นะคะ สามารถมาซื้อได้ที่นี่เลยที่ช็อป AIS สาขา Fashion Island ค่ะ